พามาคั่วบานเจท่านผู้ชม แบบคั่วมาลงโปงเปง บรรยากาศ มืดแล้ว เฮ็ดยังไงเจ
ย่างเนื้อเฮ็ดน้ำตกค่ะ หมูหมู
อันนี้เบ้าเท่าได้ เป็นเนื้อสันข้อหมูพี่น้อง
ค่ะ
เนื้อสันคอหมูนุ่มๆ
อันนี้นุ่ม
อันนี้เจ๊ไอ้หั่นแล้ว
ๆค่ะ
ลวดแล้ว
รวนแล้ว
ลวดแล้ว
ใช่ค่ะ
จะปรุงเลยบ่บัดเนี่ย
ปรุงเลย
อ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีเจปากแดงหันมาพีก่อนเจ เอาเลย คือสุดดำเด้อมันเนี่ยสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อนับคืนวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพอกันอยู่ขั้วบ้านเจลอตเตอรี่พี่น้อง
ค่ะ
ขั้วมาลงโปงเปงนะหมอแหกแต่กระโปะหอยตามกำแพง นะครับท่านผู้ชมพอกันเวลานี่ละพี่น้อง
ค่ะ
เจแล้วมื้อนี้น้ำตกหมู
น้ำตกหมูคอหมูย่าง
อ่าท่านผู้ชม อันนี้เป็น ข้อหมูนะครับแล้วก็มาย่าง
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่พี่น้อง อันนี้จะ
อันนี้จิ้ม ส้มแล้วเราใส่ผงชูรส
แจ่วสมบ่ ต้องแจ่วขมไหมเจ
ค่ะ
เอาลุยเลยเจอันนี้เจแล้วเจเฮ็ดไอ
ใส่ เอามักหน้าไม่เจเนี่ยข้างล่างนะ
เฮ็ดน้ำตกใช่ละเจ
นั่งข้างล่างบ้าวเถ่านะคะ
เอา น้าวพี่น้องมักน้าว
อ่า
อืมเอา
เฮ็ดข้าวเดียว
เฮ็ดน้ำตกท่านผู้ชม
แมน
มีเมนูเมนูตำบ่เนี่ย
ตำค่ะเตรียมไปแล้ว
เอานี่ท่านผู้ชม เมนูตำตำหุงอ่าใส่ปูดองพร้อมบ่เจ
ใส่ปูดองด้วยค่ะ
แล้วก็ขาดบ่ได้พี่น้องตำเทียนหนึ่งกันนี่แหละซองหนึ่ง
อโนมามิ
ซองหนึ่งใส่เทียนหนึ่งได้เจนะ
แมน
อ่า บ่ต้องห่วงพี่น้องความแสบความนัว บน
อ้าว
ยื่นให้ปุ๊บใส่ปั๊บ
อืม
อ่า
บ้านเฮาเฮ็ดจังสี่โลด
อ่าที่เปิดป่ะเจ ที่เปิดนี่คือแหนเล่นบ่
โทษหลายๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ยมันคนบ้านๆจังสี่ล่ะ
อ่า อ่าท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม
ไม่ทำเผ็ดก่อนนะคะ
อ่าเพราะว่าจะ ให้ตะวิน
ค่ะ
แบ่งตะวินก่อนพี่น้องตะวินบ่กินเผ็ดอืม
ตอนนั้น บ่าวเฒ่าจังเติมเอา เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้น้ำตกหมู
ค่ะ
อ่าอันนี้บ้าวเฒ่าจะเติมพริกที่หลังได้พี่น้องเด้อ
แมน
นะครับจะเพิ่ม อ่า
เพิ่มเผ็ดรสจัด
รสจัด อ่าเพิ่มเผ็ดอ้าวบาทเมนูต่อไปเจ๊
อ๋อเจ๊จะตำส้มตำค่ะ
มาละคันบริยินอ่าเสียงโคกเสียงสากบ่ได้ดิพี่น้องนี่เอกลักษณ์ บุ้ย อ่า พูดนะ
ของแก้ว
คล่องแคล่วเจ๊ท่ายไหมคือธรรมะทะแม่งแท้
เอามันปั่นนี่ละบ้าวเฒ่า
<laughs> เอาปานนี่ละเจ๊
อืม
อ่าเครื่องแล้วก็เตรียมไว้เรียบร้อย
เตรียมเรียบร้อยค่ะ
อ่า
เนี่ย
แม่ค้าเก่าท่านผู้ชม แบบส้มตำส้มตำไปกินครับนี่พี่น้อง อันนี้
หมูย่าง
อ่าสันคอหมูย่าง นับแล้วก็หั่นกินกับส้มตำผู้ใดมักจุ
อันนี้ก็ขาดบ่ได้นี่ล่ะ
แจ่วขมนี่ดีก็มีอยู่นี่ นับใส่ดีขมๆจักหน่อย
แมนเดี๋ยวเจ๊ปรุงอีกรอบ
อืม เอายาวเจ๊ยาวอ่า
ตามด้วยปูดองมันแซ่บ
อ่า
มีประเทศเทศหลายดอกเบ้าเท่า
โอ้พี่น้องเบิ่งสีสัน
ปรุงเพิ่มนิดนึง
ใส่บักกอกแล้วมาเจ๊
ใช่ค่ะ
หอมบักกอกพี่น้อง
ไม่ว่าเจ๊ว่าขาดปลาร้านี่มันมันเบิงออกมันบ่นวลมันบ่นวล
ช่วงนี้ แม่นบ่ขนาดปลาร้า เหลียวเบิ่งกับหูเล่นบ่
แม่น
เหลียวเบิ่งกับหูว่าขาดปลาร้า
ใช่ค่ะ
โอ้แม่ค้าเก่าเนาะพี่น้องเนาะเออเราเหลียวเบิ่ง
คันมันนวลมันสี่เหลี่ยม
อ่า
โคกสี่เหลี่ยมโลดนั่นเห็นปะ
เราเหลียวเบิ่งสีสันแล้วเราก็หูว่าขาด
แมน
อืม เออพี่น้อง หอมหอมหอมเจ๊
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพี่น้องเห็นปะ
มันสินวลแม่บ่าวเฒ่า
สีนวดได้มาเจ๊
แม่น
อู้ คุณนะพี่น้อง
แต่นี่ก็ยังอยากว่าจางอยู่ส่วน
อ่า ตอนน้ำตกในบ้านเขาจะได้เติมพริกด้วยพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเห็ดเพื่อตะวินเพิ่นบ่กินเผ็ดบ่รสจัดแต่ว่าบ้าวเฒ่าก็จะเติมพริกเพิ่มนิดหน่อยเอาท่านผู้ชมนะครับไปชมไปฟังน้ำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ปูวาขึ้นนี่นะครับปู่ศรีสะเกษได้อพี่น้องเด้อ นะปู่ศรีสะเกษนะครับย้ำโค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะตัดให้เหลือน้อยคู่ นะครับจังไปชมไปเบิ่งน้ำกัน ยาวขมเจเซเซดี
จะรสจะรส
อ่าบุ
ลืมลืมลืม
้ย ใส่เจใส่เอาจังไปชมไปฟังน้ำกันพี่น้อง นะครับท้ายบรรยากาศที่เบิ่งจักหน่อยท่านละ อ่าขาดบ่ได้ขมพี่น้อง
เราเถาแล้วมักใส่ขม
ใส่ขมเจใส่ขม
เดี๋ยวเจ๊ก็จะหั่น
อ่าพูดนะ เอา
เนี่ย
เอายังไปชมไปฟังน้ำกันท่านผู้ชม
ค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชมปู่ศรีสะเกษ นะครับ ย้ำโค้งสุดท้ายนะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปูเห็นมาแล้วตองวดนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้จะไม่ให้ปูสรุปนะครับให้ปูย้ำให้ นะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะครับ แปดเจ็ดนะครับตัวรองตัวเด่นรอง นะครับ มาเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดให้บนมาล่าง นะครับมาถึงเจ็ดแปดมาถึงเจ็ดเจ็ดท่านผู้ชม แต่ว่าเจ็ดเจ็ดนี่ปูให้บนมาล่างแต่ว่าชุดบนนี่แปดเจ็ดมาเจ็ดแปด นะครับเอา นะครับ จะให้ปูย้ำให้นะผมเวลาตอนนี้นะครับ อาจจะสามทุ่มแล้วนะครับผมคลิปนี้บ่าวเท่าจะลงให้เช้าวันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อเพราะว่า เอฟ ซี ก็จะพักผ่อนนะพี่น้องเนาะ มาฟังมาชมน้ำกันนะครับกราบนมัสการครับปู
อาเจริญพร
สาธุครับผม อ่า โค้งสุดท้ายนะปูเนาะ
โค้งสุดท้ายท้ายสุด
ครับ ปู่ศรีสะเกษ อ่านะครับผม สิบหกตุลาคมหกแปดนะครับ โค้งสุดท้าย อ่าจะเน้นให้เลยบอกปู
เน้นให้เลย
อ่าตัดให้เหลือน้อยคู่น้อยชุดมันบอกปู
แมน
อ่า แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็จะย้ำพี่น้องย้ำนะครับย้ำชุดเต็มให้น้ำได้พี่น้องได้ นะครับอ่าย้ำชุดเต็มนะครับท่านผู้ชมให้เบิ้งชุดเต็มน้ำ อ่าแล้วก็ปูจะให้ ตัดให้ตัดให้เหลือน้อยคู่ อ่าโค้งสุดท้ายครับปู
อ่าโค้งสุดท้ายวิ่งบนห้าเม็ดเดียว
ครับวิ่งบน ครับห้าครับปู
อ่าเน้นเน้นเม็ดเดียวห้าหกเก้า
ห้าหกเก้า
อ่าสองตัวก็หกเก้า
ครับ อ่าอันนี้ให้เม็ดเดียว
ไอ้ฮะ อย่าลืมกลับด้วยนะสองตัวตัดเล่นนะ
ครับหกเก้าเก้าหกกลับตัวด้วยได้พี่น้องเด้นะปูตัดให้เหลือชุดเดียว
ครับ
นับหาหกเก้าพี่น้อง นับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้นะครับเป็นแนวทางอ่า วิ่งบนห้า ห้าหกเก้าแล้วก็หกเก้า
ครับ
นะกลับตัวด้วยอ่ะชุดล่างครับผม
ครับ ชุดล่างวิ่งสี่เม็ดเดียว
วิ่งล่าง ครับ สี่ครับผม
จะจะ จะมีสี่หกสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่เจ็ด
สี่หก
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดอ่า
เม็ดเดียวสี่หก
เม็ดเดียวสี่หก นะครับผม
ครับ
อ่า โอ้ นะครับชุดล่างนะครับชุดล่างก็ยังอยู่ อยู่ในชุดเดิมได้พี่น้องเด้อนะครับปูตัดให้เหลือหน่อยคูให้หน่อยชุดตัวเน้นก็ยังเหมือนเดิม นะครับชุดบนนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ในชุดเน้น นะปูปูตัดให้เหลือแค่ชุดเดียว นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนได้พี่น้องเด้อนะครับตัดให้เหลือแค่ ชุดเดียวนะครับชุดล่างก็ยังเน้นตัวเดิม นะครับผม เน้นให้เท่านี้บอกปู
ให้เท่านี้จบแล้ว
อ่า หมดแล้ว
สิ้น คือสิ้นสุดแล้ว
อ่า <laughs> ย้ำให้แล้วนะปูนะ อ่า
ย้ำให้แล้ว
เอาท่านผู้ชม มาเบิ่งน้ำกันนะครับผม ปู่ศรีสะเกษท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมานะงวดที่ผ่านมาชุดบนครับ แปดเจ็ดนับมาเจ็ดแปดอันนี้เป็นตัวเด่นรองนะปูเน้นเจ็ดสามเลขเด่นเลขวิ่งเจ็ดกับเก้ามาทั้งเจ็ดมาทั้งเก้าด้วยพี่น้องเด้อนะครับสามตัวโอ้เสียดายนี่นะครับเก้ามาหลักร้อยเจ็ดมาหลักสิบนะครับแปดเจ็ดมาเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดให้บนมาล่างนะครับอันนี้งวดที่ผ่านมาเอานะครับอันนี้เป็นชุดชุดล่างพี่น้องปู่ศรีสะเกษนะครับชุดล่างอันนี้ชุดเต็มนะครับชุดเต็มที่ปูให้นะเป็นด้านล่างได้พี่น้องเด้อสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขเด่นเลขวิ่งสี่กับสองอันนี้ชุดเต็มล่างเด่นที่สี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่ห้า สี่หกและก็สี่เก้าเน้นสองคู่สี่หนึ่งกับสี่หกอันนี้ชุดเต็มนะครับอ่าเอานี่ครับท่านผู้ชมชุดบนชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนี่ครับปู่ศรีสะเกษชุดบนนับบนวิ่งห้ากับเก้าเด่นที่ห้านับสามตัวหกห้าเก้านะครับอ่าสี่เก้าเจ็ดนะครับแล้วก็ห้าหกเก้านะครับอ่าห้าเก้าเก้าเจ็ดหกเก้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมปู่วงกลมให้ที่หกเก้ากับห้าเจ็ดอันนี้ชุดเต็มนะชุดเต็มด้วยพี่น้องเด้อชุดเต็มบนล่างนะครับหาไปเลยนะปูเน้นห้าหกเก้า หกเก้ากับห้าเจ็ดชุดบนนี่ครับอันนี้คือชุดเต็มแล้วก็โค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายปูปูขัดให้เหลือน้อยคู่น้อยชุดนะครับโค้งสุดท้ายนะครับวิ่งบนห้าเม็ดเดียวนะครับห้าหกเก้าตัวที่ปูเน้นนะครับก็ยังเน้นตัวเดิมหกเก้าเก้าหกปูก็ย้ำว่ากลับตัวด้วยวิ่งล่างสี่นะครับสี่หก สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่เจ็ดนะครับวงกลมที่สี่หกนะครับปูเน้นตรงวัดคือสี่หกกับสี่หนึ่งได้พี่น้องเด้อนะครับสี่หกกับสี่หนึ่งอ่าล่างโค้งสุดท้ายเหลือเม็ดเดียวปูเหลือชุดเดียว
เหลือเหลือชุดเดียวคือสี่หกแต่ไอสี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่เจ็ดเนี่ยเป็นตัวรอง
อ่า เป็นตัวรองนะพี่น้องเด้ออันนี้แคปหน้าจอท่านผู้ชมอันนี้ชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับชุดบนนะครับหางเดียวชุดล่างสี่หกเม็ดเดียวแต่สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่เจ็ดเป็นตัวรองนะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องอันนี้ชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะพี่น้องเนาะแล้วก็ชุดอันนี้ชุดเต็มนะครับชุดเต็มแคปชุดเต็มนะครับไปเบิ่งนั่นพี่น้องนะครับปูตัดออกจากชุดนี้แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผมมั่นใจปะครับปู
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่าท่านผู้ชมนะปูว่ามั่นใจนะพี่น้องเนาะอ่า บ่าวเฒ่ารบกวนซ้ำนี่แหละครับปู
อ่าเจริญพร
ครับกราบสาธุครับปูนะครับกราบขอบบุญขอบคุณปู่ศรีสะเกษได้พี่น้องเด้อสาธุครับผมอ่าปูว่ามั่นใจงวดนี้อ่าได้เฮอีกละปูว่านะเป็นแนวทางพี่น้องนะครับผมบ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณปู่ศรีสะเกษท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าขอบบุญขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูที่เป็นให้แนวทางมานะพี่น้องเนาะอ่าเลขคำนวณแน่เลขถูกเลขฝันท่านผู้ชมนะเป็นแนวทางนะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆนี่แหละพี่น้องทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นก็อยากให้ถูกนะพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับท่านผู้ชมงวดเขาก็มีงวดบ่เขาก็มีนะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับผมขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้หมานให้เฮงให้ร่ำให้รวยนะพบกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ